สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการอ่านงบการเงินอย่างง่าย ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนแรกสามารถกลับไปดูได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่มุมด้านบนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการอ่านงบกำไรขาดทุน ซึ่งเป็นงบที่ดูง่ายที่สุดและสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับ ก่อนจะไปฟังคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วิธีดูงบกำไรขาดทุน ท่อนบนที่สุดจะเป็นรายได้และรายได้อื่นๆ บรรทัดต่อมาจะเป็นต้นทุนขาย ลงมาอีกก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อด้วยภาษีเงินได้ และสุดท้ายคือกำไรสุทธิ ซึ่งวิธีดูว่ากิจการกำไรหรือขาดทุนให้ดูท่อนที่เป็นกำไรสุทธิครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อ้าว ยังไม่ไปกันหรอครับ หยอกนะครับหยอก มาดูให้ลึกกว่านี้ดีกว่านะครับ เริ่มจากกำไรขั้นต้นก่อน จะขออธิบายสั้นๆง่ายๆครับว่า สมมุติว่าเราขายของ 100 บาท ซื้อของมา 60 บาท เท่ากับว่าเรามีกำไร 40 บาท 40 บาทนี่แหละคือกำไรขั้นต้น ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เวลายอดขายเพิ่ม ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็จะเพิ่มตาม แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าไม่ขายเพิ่มล่ะ ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็จะไม่เพิ่มเช่นกันครับ วิธีคิดกำไรขั้นต้นก็คือ เอารายได้หักกับต้นทุนขาย ก็จะได้กำไรขั้นต้นครับ ในที่นี้คิดอัตรากำไรขั้นต้นโดยเอารายได้หักต้นทุนขาย จะได้ประมาณ 2,270,000 กว่าบาท ซึ่งเราจะคิดเป็นอัตราส่วนเรียกว่าอัตรากำไรขั้นต้น วิธีคิดคือเอา 2,200,000 บาทเนี่ยหารด้วยยอดขาย คูณด้วย 100 จะได้ประมาณ 49.16% ซึ่งหมายความว่าทุกการขายบริการของเรา 100 บาท เราจะได้กำไร 49 บาท 16 สตางค์ครับ ประโยชน์ของอัตรากำไรขั้นต้นคือทำให้เจ้าของกิจการทราบว่าต้นทุนของสินค้าจริงๆมีเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาต้องลดราคาสู้กับคู่แข่งจะได้รู้ว่าควรตั้งราคาเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ขาดทุน ถ้าอัตรากำไรขั้นต้นมีค่ามาก ก็จะแสดงว่ากิจการมีกำไรมาก สามารถลดราคาสู้กับคู่แข่งได้มาก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าอัตรากำไรขั้นต้นมีค่าน้อย ก็แสดงว่ากิจการมีกำไรที่ไม่ดีเท่าที่ควร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอัตรากำไรขั้นต้นของเราดีหรือไม่ดี ก็ควรหางบของบริษัทคู่แข่งมาคำนวณเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าของเราอยู่ในเกณฑ์สูงหรือต่ำกว่าคู่แข่ง ถ้าใครอยากรู้วิธีการหางบการเงินแล้วก็คอมเมนต์บอกเรามาใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนให้ ค่าใช้จ่ายในการขายก็คือ ค่าใช้จ่ายใดๆที่ทำให้เพิ่มยอดขายของกิจการ เช่น เงินเดือนพนักงานขาย ค่าใช้จ่ายในการโฆษณา จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายในการขายของกิจการนี้มีไม่มาก แสดงว่าพื้นฐานของกิจการไม่ต้องการการโฆษณามาก อาจจะเน้นในเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือ skill พิเศษบางอย่าง ที่ไม่ต้องพึ่งการขายมาก ซึ่งในทางกลับกัน บางกิจการก็มีค่าใช้จ่ายในการขายสูงมากกว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารก็มีนะครับ ค่าใช้จ่ายในการบริหารคือค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายหลังบ้าน เช่น เงินเดือนพนักงานธุรการ พนักงานบัญชี เงินเดือนผู้บริหาร ค่าเช่า ค่าเสื่อมราคาต่างๆ ค่าใช้จ่ายตัวนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้กิจการตั้งอยู่ได้ และเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่แปรผันไปตามยอดขาย หรือแปรผันน้อยมาก โดยที่ปกติแล้วค่าใช้จ่ายตัวนี้จะไม่ค่อยวิ่งขึ้นวิ่งลงหวือหวามาก เพราะจะเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ซะเป็นส่วนใหญ่ จะปรับขึ้นบ้างตามอัตราเงินเฟ้อที่ต้องเพิ่มขึ้นตามเงินเดือนหรือค่าเช่าต่างๆ ซึ่งจากตัวอย่างก็จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารของกิจการนี้ค่อนข้างสูงจนเกือบเท่าต้นทุนขายเลยทีเดียว ซึ่งถ้าผู้บริหารสามารถทำยอดขายได้เยอะๆ ก็จะทำให้บริษัทมีกำไรสูงมากเลยทีเดียว เพราะว่ากำไรขั้นต้นสูงถึง 49% ทำไมถึงบอกว่าสูง เพราะว่าในบางธุรกิจเช่นธุรกิจโรงงาน หรือธุรกิจผลิต ส่วนมากจะมีอัตรากำไรขั้นต้นเพียงแค่ 10-15% เท่านั้นเองครับ เรามาวิเคราะห์กันแบบสั้นๆนะครับ สังเกตได้ว่าปี 2563 กิจการมียอดขายเพียง 1,700,000 บาท และปี 2564 มียอดขาย 4,600,000 บาท ซึ่งเพิ่มสูงขึ้นถึงเกือบ 3 ล้านบาท ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการบริหารปี 2563 มี 1,200,000 บาท และปี 2564 มีค่าใช้จ่ายในการบริหาร 1,900,000 บาท ซึ่งเพิ่มขึ้นเพียง 600,000 บาทเท่านั้นทำให้กิจการพลิกจากขาดทุน 600,000 บาท เป็นกำไรเกือบ 400,000 บาท ตัวอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารไม่ได้แปรผันไปตามรายได้ของบริษัท ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นได้ว่าต้นทุนขายนั้นพุ่งสูงตามไปกับรายได้ ซึ่งก็แปรผันไปตามรายได้ของกิจการอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น จากตัวอย่างก็จะพอเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมนักบัญชีต้องแยกค่าใช้จ่ายออกมาเป็นหลายๆแบบ ไม่ได้ทำออกมาให้พวกเรางงกันเล่นๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการอ่านงบการเงินอย่างง่าย ถ้าใครมองว่าไม่ง่าย ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ผมพยายามอธิบายให้ทุกท่านเห็นภาพและได้เนื้อหามากที่สุด ท่านสามารถคอมเมนต์ติชมได้ ยินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงครับผม ในตอนต่อไปจะเป็นการสอนอ่านงบแสดงฐานะการเงิน หรือที่เรียกว่างบดุลนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ